เมนูวันฝนตกค่ะทุกคน <laughs> วันนี้จูนกินก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บไก่ค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาเจอจูนค่ะทุกคน ตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งค่ะจูนทำนี่ค่ะ ก๋วยจั๊บเหนียวเหนียวตุ้ยตุ้ย <laughs> ก๋วยจั๊บไก่ค่ะทุกคนค่ะวันนี้ฝนตกทั้งวันอยากกินอะไรร้อนๆค่ะมาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ The time now three thirty. Yes, I'm going to have Vietnamese um, noodle soup. Yes, chicken soup. Come join me. Come come. It's raining whole day. เฮ้ยเมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตกทุกคน เส้นหักหน่อยนะคะเป็นเส้นสดแช่แข็งค่ะ จูนเอามาจากไทย มาค่ะวันนี้จะตั้งกล้องแบบนี้ อืม อร่อย เป็นไก่ฉีก อืม เปรี้ยวนำ <laughs> ตามสเต็ปนางงาม อยู่บ้านเลยวันนี้ไม่ไปไหนหรอก เมื่อวานฝนก็ตก วันนี้ก็ตก อืม จูนใส่ถั่วงอกด้วยค่ะ อร่อยค่ะทุกคนค่ะแต่ไม่เผ็ดเผ็ดไม่เผ็ดมาก อืม อืม ใช่เลยอ่ะ อากาศมันเหมาะเหม็งมาก อืม อืม เลือดเป็ดตามเคย อืมเมื่อวานจูนชวนสามีจูนกินฮอตพอต Chinese hot pot สองวันก่อน ไปกินอาหารญี่ปุ่น ส่วนเมื่อวานจูนชวนกินฮอตพอตอากาศมันเน่า ฝนตก จูเริ่มร้อนแล้ว เสื้ออยู่บ้าน ใส่รองจอนข้างใน <laughs> ห่อนเลยแม่พี่น้อง อืม อืม อาบน้ำสระผมเสร็จอะไรเสร็จ เข้าห้องครัว ทำกับข้าว สดๆใหม่ๆ โอ้ยกว่าจะไม่ได้ถอดเสื้อจีจ้า <laughs> อืม เลือดเป็ดคือเลิศมาก คนอื่นกินกับจูนไม่ได้นะคะ เพราะมันเปรี้ยว <laughs> คนไม่กินเปรี้ยวนี่จะบอกเลย โอ้เข็ดฟัน <laughs> ร่างกายอุ่นดีมากแล้ว ตอนเนี้ย อืม หนังไก่ อืม ติดแขวอีกแล้ว ติดแขว เส้นก๋วยจั๊บจูนชอบเส้นใหญ่หน่อยนึงค่ะทุกคน แต่นี่มันเส้นเล็ก สมัยตอนจูนเป็นเด็กๆอ่ะ ก๋วยจั๊บเขาจะต้มใส่ถุงถุงถุง แล้วก็กัดรูถุงอะค่ะ เส้นมันจะใหญ่ๆอืดๆหน่อยชอบค่ะ อืมเหงื่อแตกเหงื่อแตก คืนนี้ก็จะกินนี่อีก <laughs> ต้มหม้อหนึ่งอ่ะได้เยอะมาก ครึ่งซอง เหงื่อแตกละ ดันใส่รองจอน เอาก็ใส่เสื้อนี่อีกยิ่งร้อนไปใหญ่ เพราะตอนอาบน้ำเสร็จใหม่ๆมันหนาวทุกคน ฝนถ้ามันตกแบบนี้นะคะ ตกไม่แรง ตกไปปล่อยไปปล่อยไปปล่อยนี่ ทั้งวันเลย ทั้งวันทั้งคืน อืม เลือดเป็ดจูนหมดละ จูนต้องไปซื้อมาไว้ จูนจะซื้อมาเก็บทีละสองกล่องค่ะ มีเลือดหมูด้วยค่ะ แต่จูนชอบเลือดเลือดเป็ดมากกว่า มันอร่อยค่ะ มันนิ่มดี อืม ดูไก่ ตัว อืม จากที่มันเหนียวเหนียวพอมันเริ่มเย็นตัวลง น้ำมันก็เป็นใสๆค่ะ มันมีแป้งอะเนาะ เส้นมันมีแป้ง แต่จูนล้างเส้นก่อนสองรอบ พริกเริ่มออกฤทธิ์เหงื่อแตกทุกคนค่ะ อืม มันใช่เลย <laughs> มันใช่เลยกับอากาศแบบนี้มันใช่เลย อืม พอแล้วค่ะ อิ่มแล้ว แต่ไม่ทิ้งค่ะ เก็บไว้กินต่อ เพราะวันนี้จุนกินไวค่ะ บ่ายสามจุนก็จะกิน บ่ายสามครึ่งจุนก็กินแล้ว ปกติจุนจะกินตอนห้าโมงเย็นหกโมงเย็นเนาะทุกคน เผื่อจุนอยากกินอีกประมาณสี่ห้าโมงเย็น ค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้จูนมาทักทายเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายจ้า